โอเคใส่น้ำเดี๋ยวเราไปวิลล่ากันโอเค
นี่ครับมีคนส่งพวงหรีดมาให้ครับ
ส่งพวงหรีด
ครับผม
ส่งมาที่นี่อะนะ
ครับผม
ส่งมาทำไมอะ
ไม่รู้ครับ
อ่ะ ไม่ดูซิอะไรอะลูกอ่ะไปดูซิ ขนม อีผู้ดีจอมปลอมขอให้มึงตายเฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ต้องเป็นคนอินจากละครเรื่องตะวันตกดินแน่เลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยว นี่มันไม่ใช่เรานะ เอ้ยนี่เอมมี่ค่ะอันนี้คือสาวิกานะคราวหน้าไม่ต้องส่งมานะคะแบบมันน่ากลัวมากเลยเขาบอกไม่รับนะคะคุณนินเอาออกไปได้ไหมอะมันเป็นลางไม่ดีเลยเอาออกไป ใส่น้ำไปไปแม่กลัวแม่กลัวกลัวไปเร็วไปเร็ว กลัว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 